เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi สิบ Lite Zoom เร็วๆนี้ มาพร้อมชิปตัวใหม่ Snapdragon เจ็ดหกห้า กล้องหลัง สี่ ตัว ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เตรียมเปิดตัว Xiaomi Mi สิบ Lite Zoom เร็วๆนี้ มาพร้อมชิปตัวใหม่ Snapdragon เจ็ดหกห้า กล้องหลัง สี่ ตัว ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ก่อนหน้านี้ไม่นานครับทาง Qualcomm เพิ่งจะประกาศโชว์โซลูชันการชาร์จเร็วแบบใหม่สำหรับ smartphone ระดับกลางที่ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า ด้วยระบบชาร์จเร็วแบบ Quick Charge สาม Plus ที่ชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ และทาง Qualcomm ก็ยังได้เผยให้ทราบด้วยว่า smartphone รุ่นแรกที่จะได้ใช้ระบบชาร์จเร็วนี้ ก็คือ smartphone รุ่น Xiaomi Mi สิบ Lite Zoom ที่ในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบ global นะครับ ซึ่งหมายความว่า smartphone รุ่นนี้จะเป็น smartphone รุ่นแรกที่ใช้ชิปตัวใหม่นี้นั่นเองครับ คาดว่า smartphone รุ่น Xiaomi Mi สิบ Lite Zoom จะมีสเปคคล้ายกับรุ่น Mi สิบ Edition ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว มีค่า Touch Sampling Rate ระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี พร้อมแรมสูงสุด แปด กิก พร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว ที่รองรับการซูมภาพแบบ Optical Zoom ห้า เท่า และซูมสูงสุดแบบ Digital Zoom ห้าสิบ เท่า และแบตเตอรี่ขนาด สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ คาดว่า smartphone รุ่น Mi สิบ Lite Zoom จะเปิดราคาที่ยุโรปอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ